ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนฟักทองอีกพืชผักที่น่าหันมาลองปลูกกันนะ <laughs> จะบอกให้ขอนแก่น
ถ้าไม่รู้จะทำอะไรสนใจมาปลูก
ฟักทองเงินล้าน
ฟักทองเงินล้าน
ได้ถึงไร่ละ
7-8 หมื่น
7-8 หมื่น
ได้คุยกับคณะทำงานของรมช.ประพัฒน์ทำให้รู้ว่าขณะนี้ฟักทองเป็นพืชที่น่าจับตามีราคาสูงรมช.ประพัฒน์จึงส่งเสริมให้เกษตรกรในทุกพื้นที่ปลูกและประกันราคาให้ในช่วงที่ฟักทองราคาตกต่ำ
วันนี้ฟักทองประสบความสำเร็จมาก เราเคยพูดว่าราคาไม่เกิน10 บาทวันนี้ที่ขอนแก่นกิโลละ25 บาท ต้องขอบคุณแกนนำของผมซึ่งมาดำเนินงานนี่คือคุณพงศกรเนี่ยมาแนะนำให้
ใครปลูกเป็นปลูกไปแต่ถ้าปลูกไม่เป็นจะสอนให้ปลูก
ผมต้องการใช้วันละ100 ตันพื้นที่ส่งเสริมเดือนละ 2,000 ถึง 3,000 ไร่
วันนี้มันเข้าเป้าไหมครับ
เข้าเป้าครับตอนนี้ราคาก็สูงอยู่ครับไม่พอต่อตลาด
เราแก้ปัญหาตลาดยังไงครับ
อ๋อผมมีราคาประกันขั้นต่ำให้ครับไม่มีการขาดทุนครับผม การปลูกแล้วมาสอนให้กับเกษตรกรมือใหม่
มีที่ดูงานการปลูกฟักทองแปลงใหญ่ที่สุพรรณบุรีไว้ให้ศึกษาแล้ว
สำคัญสุดเลยท่านรัฐมนตรีบอกว่าที่สุพรรณบุรีมีต้นแบบอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าสนใจไปดูได้เลย
ดูได้เลยครับกำลังเตรียมแปลงแล้วก็จะทำยิ่งใหญ่
เป็นโมเดลให้ดู
คนเคยปลูกมั่นใจ
คุณยายมั่นใจแค่ไหนนะครับ ที่จะปลูกฟัก
100% เลย 100% แล้ว
เหรอ <laughs> แล้วจะปลูกไหม
ปลูก
เหรอฮะเคยปลูกไหม
ยังว่าเคย ปลูกแต่ผัก
มั่นใจไหม
มั่นใจจ้ะ
<laughs>
ปลูกสิคะเป็นเกษตรอยู่แล้ว
แล้วมันปลูกยากไหม
ไม่ยากนะคะ
เคยปลูกไหมครับ
เคย
ถ้าท่านยังปลูกไม่เป็น
เราจะสอนให้
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ว่าศึกษาให้มั่นใจแล้วลองทำดูเพราะรัฐมนตรีรับรองและประกันราคาให้ขอรับ
ตอนนี้มีโมเดลต้นแบบอยู่ที่
สุพรรณบุรีไปดูได้เลย
ดีใจได้ไปขอนแก่น นี่คือเมืองแมนของแดนอีสานคนที่ราบสูงมีตำนานสู้ชีวิตทุกด้านโอ้หนอหมู่เฮา ไม่เคยท้องานหนักงานเบา นี่คือหมู่เฮาชาวขอนแก่น ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณการปรับเปลี่ยนอาชีพของคนเป็นเรื่องยากแต่ถ้ามันดีมันได้เชื่อว่าคนที่นี่เอาแน่ซำสูงขอนแก่นเด้อ <laughs> สิบอกให้
ไม่เคยท้องานหนักงานเบา นี่คือหมู่เฮาชาวขอนแก่น มาเถิดหมู่